หนูว่าเขามีสิทธิ์ออกความคิดเห็น หนูรับได้นะเหมือนยิ่งโตขึ้นหนูก็ยิ่งอ่านแล้วหนูรับความจริงได้ว่าแบบเขาทุกคนต่างมีความคิดเห็นของตัวเอง
อืม
มันก็ดิ่งดาวอยู่แม่
เออ
ก็มีดิ่งดาว มีเผื่อใจไหมมีเผื่อใจ แต่ในฝั่งหนูอ่ะหนูว่ามองแค่ part งานจริง ๆ หนูแบบไม่ได้แบบเข้าข้างใครหรืออยู่ฝ่ายไหนเลย เพราะว่าหนูก็พูดตามความจริงว่าแบบมันเป็นเรื่องของเขาสองคนหนูไม่เกี่ยวด้วยเลยฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว รู้สึกก็มีอ่านบ้างค่ะ แต่ในสิ่งที่หนูรู้สึกอะก็คือหนูว่าเขามีสิทธิ์ออกความคิดเห็น
อืม
แล้วก็ยอมรับทุกความคิดเห็นค่ะ จริงๆหนูไม่ได้เล่น X แต่ว่า ก็แรงจนรับรู้แล้วก็ได้เข้าไปอ่านในหลาย ๆ อันหนูก็รู้สึกว่าก็โอเคที่แบบหนูรับได้นะ
อืม
มันยิ่งโตขึ้นหนูก็ยิ่งอ่านแล้วหนูรับความจริงได้ว่าแบบเขาทุกคนต่างมีความคิดเห็นของตัวเอง ซึ่งหนูโอเคในจุดนั้นถ้าจะตอบว่าไม่น้อยก็โกหก ก็มีบ้างรู้สึกค่ะรู้สึก มันก็ดิ่งดาวอยู่แม่
เออ
ก็มีดิ่งดาว
อืม
ถ้าให้หนูเล่าคือ หนูติดต่อเขาไปตั้งแต่7 เดือนก่อนหน้านี้ค่ะแต่ด้วยความที่มันแบบมันจังหวะมันไม่ลงตัวกันสักทีอ่ะ
อ๋อ อืม
มันก็เลยไม่ได้มาเจอกันแล้วมาทำงานด้วยกันพอดี ซึ่งหนูก็มีการปล่อยเพลงภาวะสิ้นยินดีออกมาประมาณ2 เดือนที่แล้วค่ะเอ้ยไม่ถึงเดือน2 เดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นเดี่ยว แล้วหนูก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วมีแฟนคลับของคุณแน็กเนี่ยเขามาคอมเมนต์เยอะมากว่าแบบอยากให้คุณแน็กมาเล่น MV
อืม
หนูก็เลยแบบไม่รู้ว่าไม่ได้คิดอะไรหนูก็ติดต่อเขาไปแค่นั้นเอง
อืม
ใช่คือส่วนตัวหนูมองใน part ของงาน
อืม
คือเราติดตามผลงานเขามาตั้งแต่เด็กอะ เรื่องแฟนฉันอะเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากทำงานด้วย
เออๆๆ
แล้วก็เหมือนใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกัน แล้วก็จะได้ยินเรื่องดีๆของเขามาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นคนอีกคนนึงที่เป็นคนเก่งแค่นั้นเอง
ค่ะ เออ
มีเผื่อใจไหมมีเผื่อใจ แต่ในฝั่งหนูอ่ะหนูว่ามองแค่ part งานจริง ๆ หนูแบบไม่ได้แบบเข้าข้างใครหรืออยู่ฝ่ายไหนเลย เพราะว่าหนูก็พูดตามความจริงว่าแบบมันเป็นเรื่องของเขาสองคนหนูไม่เกี่ยวด้วยเลย
เออ
อันนั้นจะแบบคือถ้าในความคิดของหนูนะ คือถ้าจะไปบอกว่าใครทะเลาะกับใครย่ำยีใครหรืออะไรแบบเนี้ยคือหนูว่าไม่ได้ทราบเรื่องเลยว่าแบบในความจริงแล้วมันเป็นยังไงหรืออะไรหนูไม่สามารถไปตัดสินได้จริงๆว่าใครเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีในฝั่งของหนูเองนะคะ มีคุยบ้างแต่ว่าด้วยความที่ ตัวหนูอะยุ่งมากด้วยเพราะว่าหนูทำเบื้องหลังด้วยทำข้างหน้าด้วยค่ะ
เออ
แล้วก็ตัวเขาก็น่าจะยุ่งก็เลยมีคุยบ้างแต่ว่าผมไม่ได้คุยเยอะขนาดนั้น
แต่เขาไม่ได้มีแบบว่ามาขอโทษหรือแบบว่า
ตัวแน็กอะ
ห่วงเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาก็มีถามว่าโอเคไหม
อ๋อเขามี
เออ
มีอยู่
แสดงว่าเขาทราบ feedback
หนูว่าเขาทราบนะทราบ
แล้วเราตอบเขาว่าไงบ้างเอ่ยพอเขามาขอโทษ
โตๆกันแล้วหนูว่าโอเคแต่ว่าตัวเราเองก็ต้องแบบคุยกับตัวเองแหละเข้าใจแล้วก็เหมือนฝั่ง
อืม
สิ่งไหนที่ตำหนิมาแล้วเรารู้สึกว่าเราไปพัฒนาได้หรืออะไรแบบนี้หนูโอเคที่จะรับมันค่ะไม่มีอะไรจะอธิบายเลยค่ะเพราะว่าต่างคนนะต่างมีมุมมองของตัวเองซึ่งหนูไม่ได้มองว่ามุมไหนผิดเลยนะ
อืม
แต่ว่าตัวหนูเองก็ต้อง มองหลาย ๆ มุมเหมือนพยายามทำความเข้าใจในทุกมุมพอเราพยายามทำความเข้าใจในทุกมุมอะมันก็เหมือนทุกอย่างมันก็ความรู้สึกเราก็ดีขึ้นด้วยแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นด้วยก็ยอมรับทุกความคิดเห็นค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นใดๆเฟรมอ่านหมดนะที่เห็นเงียบๆแบบไม่ได้มีแต่ว่าเราจะมีของเราไว้อ่านอ่านหมดค่ะแล้วก็เข้าใจในทุกมุมมองของทุกคนค่ะก็จะพยายามเรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ